เนาะเราเปิดฝั่งนี้ดีกว่าวะเออ ร้อยสี่สิบเจ็ดคูปองนั่นเองนะผมเนาะ ไปเลยครับ เปิดสามช่องครับสาม สอง หนึ่งมาปึ้งห้าคูปองไปเลย ไปครับ สาม สอง หนึ่งได้ไหม โดโมมินาซังครับผมสวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับวันนี้นะครับมาอยู่กับเกม ROV นะ Offerer กับรายการ ROV จ่าเมพาเกลือ กันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีกิจกรรมมาหลายอย่างเลยนะครับแต่กิจกรรมที่ผมเห็นแล้วตั้งตารอน่าสนใจนะครับผมกับกิจกรรมของ skin คิวเลนนะครับซึ่ง skin คิวเลนเนี่ยเป็น skin อา Miracle นั่นเองนะซึ่งก็ได้ทำการ rerun กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเนาะก็ตามนี้เลยผมสมรภูมินักฆ่านะผมเริ่มต้นที่สามคูปองนะครับผมเนาะแต่ skin นี้ผม Sacred Blade คิว เอ็น เนี่ยผมไม่ได้ต้องการที่จะได้นะครับผมเราต้องการ skin ขวามือครับ skin ของเพนนั่นเองอ่าเพนก็คือ skin ของที่มีชื่อว่า Mystic Outrider นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตามหัวข้อเลยครับก็คือการันตี skin ใหม่ครับในราคาเพียงแค่สามร้อยสี่สิบเก้าคูปองนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เห็นแล้วน่าสนใจมากนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูโมเดลกันดีกว่านะครับซึ่งโมเดลนะผมบอกเลยครับว่าโอเคเลยถือว่าผ่านเลยนะครับผม skin เห็นคนบอกว่าเป็น skin ที่โคตรจะน่าเกลียดอีก skin หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมเนาะ นี่คือร่างของตัวเพนนั่นเองนะครับผมเนาะเป็น limited สีส้มนะครับผมซึ่งสามารถของได้นะตามราคาที่ผมบอกเกริ่นตะกี้นี้เลยนะครับผมเนาะซึ่งกิจกรรมนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่ารวงผึ้งรังผึ้งอีกแล้วนะครับผมเนาะก็ ง่ายๆได้ใจความนั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามอันนี้ได้ผมเลือกของรางวัลตามที่ต้องการนะครับผมเนาะ นี่นะครับผมเนาะโดยนะครับผมเนาะการันตีสามร้อยสี่สิบเก้าคูปองซึ่งผมเติมที่เรียบร้อยแล้วนะผมตามราคาที่ ครบกำหนดเลยอาจจะมีเกินนิดนึงครับผมซึ่งเดี๋ยวหลังจากกิจกรรมนี้พอได้เพนเสร็จเลยเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูต่อแล้วกันเนาะโอเคครับผมเนาะก็ <coughs> เปิดสี่ช่องแรกนะผมก็จะได้ทำการได้กล่องนะผมเป็นกล่อง ได้ กล่องอัญเชิญและรูปโปรไฟล์นั่นเองนะครับผมนะและถ้าเป็นสิบช่องนะผมจะได้เป็นเพนถาวรเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็เปิดสิบสองช่องผมจะเป็นกล่อง อัญเชิญพิเศษ อ่ากล่องอัญเชิญพิเศษที่ โอกาสจะได้คิวเลนสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคเราเปิดเลยดีกว่านะครับผมเนาะซึ่งนะผมนะเลือกห้าช่องแรกผมก็คือการันตีนะผมทุกๆแปดช่องนั่นเองนะผมนะเราทำการเปิดเลยดีกว่าครับถ้าอ่ะเราไม่ดูจะได้หรือไม่ได้นะผมเนาะเจ็ดสี่คูปองแรกนะครับผมเนาะเราทำการเปิดเลยแล้วกันนะผมง่ายๆได้จากความไปเลยครับผม ปึ้งโอ้โหเพชรโคตรเกลือยี่สิบห้าเม็ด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  รวมเท่าไหร่วะคูณห้าเท่าไหร่ตามนั้นเลยโอเคผมเนาะเราทำการเปิดอีกสามช่องแล้วกันนะครับผมเพราะการันตีพิเศษสามช่องนี้นะครับผมเนาะเราเปิดฝั่งนี้ดีกว่าวะเออ ร้อยสี่สิบเจ็ด คูปองนั่นเองนะผมเนาะ ไปเลยครับ เปิดสามช่องครับ สาม สอง หนึ่ง ปึ้ง โอ้โห ได้ ชิ้นส่วนบัตเตอร์ไฟผมเลิกไปนะ ผมเป็นบัตเตอร์ไฟกับนาคอนนั่นเองคล้ากันนั่นเองนะผมเนาะโอเคแปดโค้ดแปดช่องนะผมเนาะตามนี้เลยนะผมแล้วก็เปิดสิบช่องสุดท้ายร้อยยี่สิบแปดคูปอง อ่ะ ได้แน่นอนครับ skin เพนนะผมเนาะ อือหือนึกว่าจะได้โอกาสได้คิวสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะว่า <laughs> มาครับได้เพนแล้วผมเนาะ ในราคาสามร้อยสี่สิบเก้าคูปองที่น่าสนใจนะครับผมนะแล้วก็กล่อง นะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดในกล่องจดหมายเลยละกันเนาะ โอเคอ่ะแล้วก็มีโปรโมชั่นการเติมคูปองด้วยนะผมเนาะก็ลดแลกแจกแถมนะครับผมเนาะคุ้มนะเพราะว่าถ้าเติมรอบนี้เนี่ยขั้นต่ำเก้าสิบเก้าคูปองเนี่ยสามารถได้เพิ่มอีกห้าสิบคูปองเลย login ครบตามที่กำหนดในระยะเวลาที่กำหนดนั่นเอง โอเคนะผมผมชอบนะ <laughs> โอเคผมเนาะ มา ของรางวัลของโอ้โหของโคตรเยอะเลย <laughs> ของรางวัล อ่าเป็นเพชรส่วนใหญ่เลยที่ได้มา เดี๋ยวเราอยู่ไหนวะ อ้าวอยู่ไหนวะเดี๋ยวรอให้เกม rerun สักแป๊บนึงครับผมเนาะ โอเคครับมาแล้วครับผมเนาะก็ได้ทำการ rerun เกมใหม่นะครับผมเนาะกล่องสามอันนี้นะครับผมเนาะก็ได้โปรไฟล์ของ Yin and Yang คิวคิวเลนนะครับผมเนาะโอเคเรา กดรับเลยแล้วกันนั้นผมน่าจะยังไม่มีนะโอเคนะผมกล่องที่สองอ่ากล่องอัญเชิญนะผม Sacred Blade Quillen นะครับผมโอกาส ได้ skin หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสุ่มไปเล่นๆเลยแล้วกันโอกาสน่าจะยากอยู่พอสมควรนะผมเนาะไปเลยครับผม ปึ้งชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไป เราไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างนั้นแล้วแต่ที่เราต้องการนะผม เพนนะผม นี่นะครับ Mystic Outrider ครับผมโอ้โหโคตรเท่อ่างการนาซา skin limited สีส้ม นะครับถามว่าทำไมทุกคนถึงเกลียด skin นี้ถ้าใครดูในตัวอย่างนะครับ บอกเลยว่าแม่งโกงจริงไม่ได้คงไม่โกงครับ เอฟเฟกต์ skill ครับแม่งโคตรจะแนบเนียนกับใน minimap เลย ใน map ของที่เราเล่นเลยครับผมเนาะเดี๋ยวรอคลิปหน้าละกันนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผมเนาะรอได้เลยติดตามได้เลยเนาะโอเคครับผมเนาะก็สำหรับ คิวเลนนะครับที่ผมไม่ต้องการแต่ได้ skin เพนนะผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมแต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะผมเนาะ เดี๋ยวทำการสุ่มอีกสักอีกสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับผมยี่สิบสี่คูปองนี้ที่เหลืออยู่เอาไปสุ่มกับ skin ทีรีครับ Tidal Trouble นั่นเองนะครับผมเนาะเปิดยี่สิบสี่กล่องนั่นเองนะระยะเวลานะผมตอนนี้ก็สองอาทิตย์นะครับผมก็ขายในราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูปองจากปกติร้อยอ่าเจ็ดร้อยสิบคูปองนั่นเองนะผมเนาะ skin ทีรีก็ถือว่า อืม skin ชุดว่ายน้ำนั่นเองนะถือว่าโอเคเลยนะกันเนาะ นี่ครับโคตรเท่เลย โอเคมา เพื่อรอเสียเวลาผมเราทำการสุ่มเลยดีกว่านะครับ ไปสองกล่องแรก สองกล่องแรกครับสองคูปองครับผมนะแค่คูปองเดียวครับ หวานเจี๊ยบเลย แต่โอกาสนะครับผมไม่ต่างจากไอ้ skin คีซี่รอบก่อนหน้านี้เลย ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ รอบที่แล้ว ศูนย์จุดหนึ่งสี่ อันนี้เพิ่มมาอีกสักนิดนึงไปสองกล่องต่อมาครับผม เอาทีละห้าคูปองเลยมันจะได้ทีเดียวเลยไหม <laughs> อือหือแม่งก็เกลืออยู่ดี ก็ตามนี้เลยแล้วกันเนาะมาสามคูปองเลยแล้วกัน ทีละเล็กทีละน้อยครับผมเนาะมีเพชรเด้งนิดนึงนะ ปึ้งหือถ้าเพชรไม่เด้งก็มีโอกาสได้แล้วครับผมจังหวะนี้ หรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับสามสองหนึ่งโอกาสได้สักทีเด้อสาธุโอ้โหแม่งไม่ได้เลยว่าสามสิบเพชรกับชิ้นส่วนทั่วไป มาสองคูปองจังหวะนี้ ได้ไหมเนี่ย มันทงต้องได้แหละ โอ้โห ชิ้นส่วน skin ทั่วไปทีนี้มันไม่เด้งอันนี้นะ ผมดูแป๊บๆอยู่มันมันไม่ได้เด้งไอ้เพชรอยู่ มาเดี๋ยวผมขอไปปรับปรับมุมเอ่อซื้อ item ตรงนี้ก่อนละกันเนาะ มันจะได้ไม่ขัดหูขัดตาไปก็ผมสองคูปองต่อไปก็ผมเนาะเหลือสิบคูปองสุดท้ายแล้วผมเนาะสุ่มเล่นๆได้ไม่ได้ ไม่รู้ โอ้โหนึกว่าจะได้เว้ย มาห้าคูปองไปเลย ไปครับสามสองหนึ่งได้ไหมลุ้นไหมลุ้นลุ้นลุ้น จบจบไปเลยห้าคูปอง เอาเลย เอาที่สบายใจเลย มันจะได้หรือไม่ได้สามสองหนึ่งครับผมแม่งจุกจริงๆ โอ้ยโอกาสมึงก็เนาะให้กูได้ไอรายการให้มันแบบสักครั้งในชีวิตหน่อยเนาะเหมือนกรรอบที่แล้วแม่งก็ไม่ได้สักอาทีเลย โอ้โหเจริญ โอเค ถือว่าไม่ผ่านนะครับผมเนาะ <laughs> โอเคครับผมเนาะก็สำหรับอ่า skin คิวเรนอ่า skin เพนนะครับผมเนาะกับ skin ทีรี่ที่สุ่มไปตะกี้นี้นะผมก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมเนาะถ้าใครอยากลองลุ้นเสี่ยงดวงลองลุ้นได้นะครับผมแต่แค่ซื้อถาวรเลยคุ้มครับร้อยเก้าสิบเก้าคูปองกับ skin เพนสามร้อยสี่สิบเก้าคูปองนะครับผมเดี๋ยวทำการรีวิวในคลิปหน้าแล้วกันเนาะโอเคครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ไม่มีแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบมากกดไลค์กด subscribe และดูกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ see you again next time bye bye ครับผมเนาะหา skin หรือกิจกรรมไหนที่น่าสนใจนะผมเดี๋ยวทำการทำคลิปให้กับท่านผู้ชมดูนะกันนะครับบ๊ายบายครับ